สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jollyketing Colours มินิซีรีส์ใหม่ที่จะมาคุยกันเรื่องสี แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะไม่ได้มานั่งสอนแฟชั่นแบบผู้เชี่ยวชาญอะไรทั้งนั้นค่ะ เพราะบอกตรงๆเลยว่าเราเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสีไหนคือสีที่เหมาะกับตัวเองจริงๆ แต่นี่แหละค่ะที่ทำให้สนุก เพราะเราจะมาลองค้นหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ ทุกวันนี้นะคะ โลกแฟชั่นหมุนเร็วมาก ปีนี้สีมาแรง ปีหน้าก็อีกสีโผล่มาแทน แล้วใครล่ะ ที่เป็นคนบอกว่าสีนี้ต้องอิน หนึ่งในนั้นก็คือ Pantone Color of the Year ค่ะ ก่อนอื่น Pantone คือใครน่ะหรอ Pantone เป็นบริษัทอเมริกันที่ทำเรื่องมาตรฐานสีมานานกว่า หกสิบ ปีค่ะ เขามีระบบที่ชื่อว่า Pantone Matching System หรือ พี เอ็ม เอส ซึ่งทำให้คนทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบ แฟชั่น ไปจนถึงโรงพิมพ์ ใช้รหัสเดียวกัน และได้สีตรงกันเป๊ะ พูดง่ายๆ Pantone ก็คือภาษากลางของสีนั่นเอง และทุกปีนะคะ เขาก็จะประกาศ Color of the Year ซึ่งไม่ได้เลือกสีสวยๆ มั่วๆนะคะ แต่เลือกจากการอ่านอารมณ์ของโลก แล้วสะท้อนออกมาผ่านสีหนึ่งเฉดค่ะ โดยเราจะยกตัวอย่างสีประจำของ สาม ปีล่าสุดที่ประกาศออกมาโดย Pantone ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เริ่มจากปี สองพันยี่สิบสาม Viva Magenta สีแดงอมชมพูเข้ม สด มีพลัง แต่ยังแฝงความสนุก Pantone บอกว่ามันคือสีแห่งความกล้า ความแข็งแรง หลังโลกผ่านวิกฤตโควิดมาค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ Peach Fuzz โทนสีพีชนุ่มๆ อบอุ่น เหมือนอ้อมกอดเล็กๆ เลือกมาเพื่อสะท้อนความต้องการการเยียวยา ความอ่อนโยน และการดูแลใจ และล่าสุดในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะคะ สีประจำปีก็คือ Mocha Mousse ซึ่งเป็นสีโทนน้ำตาลอบอุ่น เหมือนช็อกโกแลตหรือกาแฟถ้วยโปรด Pantone บอกว่านี่คือสีของความสบายใจ ความเรียบง่าย และความอบอุ่นในโลกที่วุ่นวายค่ะ ฟังดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละปี Pantone ใช้สีเป็นเหมือนกระจกสะท้อนอารมณ์โลกจริงๆนะคะ วกกลับมาที่ตัวเราอีกครั้งนะคะ เคยไหมคะที่ซื้อเสื้อผ้าตามเทรนด์สีในปีนั้น แต่พอใส่จริงๆ กลับรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่เข้ากับเราเลย เสื้อเด่นเกินไป แต่ตัวเรากลับหายไป เราเองอาจจะไม่ค่อยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ่อยค่ะ แต่มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผ่านมากี่ปีก็ยังจำได้ คือตอนนั้นเราน่าจะอายุได้สัก สิบสี่ สิบห้า ได้ชุดเอี๊ยมที่ใฝ่ฝันอยากได้มานานค่ะ แม้จะเป็นสีแดงสดที่ไม่ได้โปรดมากสักเท่าไหร่ และพยายามหาโอกาสใส่หลายทีแล้ว แต่ยังไม่ได้ฤกษ์สักที แล้ววันหนึ่งก็ไม่รู้อะไรดลใจนะคะ ญาติมาที่บ้านเยอะแยะเลย เราก็เอาละได้ฤกษ์เปิดตัวเอี๊ยมตัวโปรด ความมั่นใจเกินหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ หยิบเอี๊ยมตัวเก่ง พร้อมเสื้อยืดสีเขียวสด มองกระจกแล้ว โอ้โห งามเลิศเหนือปฐพีโดยไม่ต้องถามใคร แต่ความมั่นใจตกต่ำกว่าศูนย์อย่างรวดเร็วค่ะ เมื่อทั้งแม่ ป้า ลุง ลงความเห็นว่าเปลี่ยนเสื้อหน่อยดีกว่านะ มันเหมือนกาคาบพริกไปนิด ตอนนั้นรู้สึกขัดใจมาก ทำไมล่ะ นี่ก็สวยสุดในชีวิตแล้วนะเนี่ย สีตัดกันสะใจดีออก ทำไมผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเทรนด์สีนี้หรอ แล้วเราเองก็เพิ่งมาเริ่มเข้าใจค่ะ ความรู้สึกของแม่ ป้า ลุงในวันนั้น ก็ช่วงวันคริสต์มาสนี่เอง โธ่ ชีวิต ตั้งแต่นั้นค่ะ เราก็เลยตีตราปลอดภัย ใส่เสื้อผ้าสี safe ตลอด ดำ น้ำเงิน ไม่ค่อยเน้นขาว เพราะการดูแลให้สีขาว มันขาวนานน่ะมันยาก แล้วเราก็ไม่ใช่คนร่างบาง สีที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสีอ่อน ในใจคิดนะคะ และปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เสื้อแฟชั่นตามดารานักร้อง ก็พอมีบ้าง แต่น้อยมากค่ะ เพราะตอนที่มันอยู่บนตัวคนที่เราเห็นก็สวยดีนะคะ แต่ทำไมพอมาอยู่บนตัวเราแล้ว เอ่อ เหนือความคาดหมายไปตลอดเลยค่ะ มันทำให้คิดว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยอาจจะไม่ใช่สีไหนกำลังอิน แต่คือสีไหนที่เป็นเรามากกว่าค่ะ เหมือนโคคาโคล่าที่มีสีแดงประจำตัว ถ้าวันหนึ่งอยู่ๆเปลี่ยนเป็นสีม่วงพาสเทล คงไม่มีใครมั่นใจว่านี่คือโค้กจริงๆหรือเปล่า เพราะสีแดงเท่ากับโค้ก เท่ากับพลังความสดชื่น ความมั่นใจเป็นภาพจำไปแล้ว เราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเจอสีที่ใช่ เวลาเราใส่ หรือใช้ มันก็คงส่งพลังออกไปได้ชัดเจน แต่ถ้าเอาแต่ตามเทรนด์ เราอาจจะอินแค่แป๊บเดียว และสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรที่สะท้อนความเป็นตัวตนของเราเลย แต่ตอนนี้ก็เห็นเป๊ปซี่ลองทำเป๊ปซี่เป็นสีใสอยู่นี่นา เรียกว่าเป๊ปซี่เคลียร์ จุดขายก็คือเป็นโคลาสีใสไม่มีคาเฟอีน และไม่มี caramel color ที่ทำให้เป็นสีโคลาแบบดั้งเดิมค่ะ ด้วยความเป็น marketing ที่เป็นทาสการตลาดให้กับทุกแบรนด์นะคะ ก็เลยไม่รีรอที่จะลอง เห็นเป็นน้ำใสๆ แต่รสชาติก็ยังเป็นโคลาอยู่ รู้สึกว่าจะเป็นแบบ sugar free ด้วย ตามเทรนด์ด้วยนะคะ เอาจริงๆ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการที่แบรนด์พยายามเล่นกับความใส ความแตกต่าง เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่ แต่คำถามคือ คนจะจำเป๊ปซี่ว่าอะไร โคลาสีดำเข้มที่เราคุ้นเคย หรือโคลาสีใสที่เพิ่งออกมา มันเลยจะสะท้อนประเด็นของเราว่า เวลาเราตามเทรนด์อย่างเดียวโดยไม่ยึดกับตัวตนจริงๆ คนก็อาจจะสับสนว่านี่คือคุณจริงๆหรือเปล่า ดังนั้นตอนนี้นะคะอยากจะชวนทุกคนถามตัวเองง่ายๆว่า ทุกวันนี้เราใส่สีที่เป็นเราจริงๆ หรือแค่สีที่โลกบอกว่าอินกันแน่ และใน อี พี หน้าเราจะไปเจาะลึกกันจริงๆว่า Personal Color ที่แบ่งเป็นสี่ฤดู Spring Summer Autumn Winter มันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าเราอยู่ในฤดูไหนของสี ไม่ต้องกลัวนะคะ เราเองก็ไม่ใช่แฟชั่นนิสต้าเหมือนกัน แต่เราจะไปค้นหาคำตอบด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บาย